ครับสวัสดีนะครับ FC นะครับ แฟนช่องมาพ้อกันนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ วันเวลาที่ 20 ในวันที่ 24ป่ะพี่น้อง <laughs> โอ้วันที่ 24 เนาะครับกันสิงหาคม 2566 นะครับ มาพ้อกันภาคแลงคือเก่านะครับแอดก็ว่างยามมื้อแลงจังซี่ล่ะเนาะหลังจากก็เว้นกับเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับก็บ่ว่ากันนะครับสำหรับพี่สำหรับน้องสำหรับ FC ผู้เพิ่นเบิ่งผู้เขามาเบิ่งมาชม ทางช่องหนองแสงชาแนลเฮานะครับ มื้อนี้นะครับนำแนวทางของ เอาของไผก่อนเนาะ ระหว่างเจคำนวณแม่นกับ ใบฟ้าเอาใบฟ้าก่อนนะครับเนาะใบฟ้าก่อนนะครับของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับเพิ่น เมตตามาแล้วนะครับ โผดผายมาแล้วว่าสันเถาะ <laughs> เข้าดีของเพิ่นนะครับเข้าดี โดยเฉพาะเลขวิ่งเพิ่นงวดนี้ นะครับ เมื่อก่อนก็เลขวิ่งเพิ่นก็0เอ้ย2กับ3นะครับก็เข้ามาที่2นะครับ ก็ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นสำหรับแอดใบฟ้านะครับหวยใบฟ้างวดนี้วันที่ 1 กันยายน 2566 พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนำนะครับเนาะ สำหรับผู้เพิ่นเข้ามาใหม่ก็ได้นะครับเพราะว่าจะบ่ได้พลาดในคลิป เด็ดๆดีๆต่อๆไป นะครับ ผ่อนเสียงหน่อยครับ เสียงหน่อยครับเสียงหน่อย ครับ เสียงดัง <laughs> เสียงดังรบกวนบ่มีสมาธิ <laughs> นะครับ ของลูกโซลา เพิ่นเปิดดังแห้งนะครับก็เลย บอกเพิ่นลดเสียงลงจักหน่อยหนึงนะครับบ่ว่ากันนะครับเนาะ ภาษาเด็กน้อยคือว่าหั่นล่ะ <coughs> สำหรับแอปใบฟ้าเด้อว่าหวยใบฟ้างวดนี้นะครับเนาะของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เพิ่นให้มาที่วิ่ง 0 กับ 1ครับเข้าเป็นประจำนะวิ่งบ่เคยพลาดหลายงวดเลยครับผมซ้อมมานี่จังว่าผมถือโอกาสนำมา เสนอนะครับแนวทางของเพิ่น นะครับเอานำแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์มาฝากพี่ฝากน้องฝากกับ FC แฟนช่องนะครับบางเทื่อบางที่เพิ่นอาจจะบ่ได้เบิ่งของ ทางช่องอาจารย์เพิ่นนะครับเนาะก็แอดก็มาขออนุญาตนำเสนอดับต่อ <laughs> กันแล้วกันนะครับ สำหรับ วิ่งเพิ่นกับ0กับ1นะครับสำหรับของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับงวดนี้ นะครับงวดที่ผ่านมา2กับ3นะครับแต่ว่าจับชุดกะหลุดไปนิดนึง นะครับแต่เลขวิ่งมาจนได้มาที่2นะครับคือ82นะครับเลขเพิ่นฮอด2 24 25 26นะครับ บ่ฮอด28นะครับก็เลยพลาดไปน้อยนึงนะบ่ว่ากันนะครับเนาะทุกอาจารย์ทุกสำนักก็มีผิดมีพลาดมีเขามีหลุดเป็นธรรมดาแต่ครับแต่ว่าอาจารย์ได้สิหลุดหลายอาจารย์ได้สิเข้าหลายนะครับเท่านั้นนะครับ จังของแอดใบฟ้านี่ผมซ้อมมานี่หลายงวดนะเข้ามาแต่ดีตลอดนะครับ สำหรับเลข3ตัวเพิ่นให้มาที่506นะครับเนาะ506 507นะครับ416 417นะครับแนวทาง3ตัวเพิ่นนะครับเนาะ สำหรับ2ตัวเพิ่นก็มาที่06 07 16 17นะครับแล้วก็08 18นะเพราะว่า รวมแล้วก็เป็น6ชุด นำกันนะครับเนาะ6ชุดนำกันเพิ่นก็พี่น้องก็เน้น เบิ่งเอานะครับเนาะเพิ่นวิ่งไปที่0กับ1 0กับ1ตัวใดจะมาหรือจะมาตัว2ตัวเข้าบนเข้าล่างบ่หรือจังใดนะครับวันนี้วันที่1กันยายน2566นะครับเอาก็ ทางช่องเฮาก็เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอให้กับ FC แฟนช่องนะครับได้เบิ่งในช่องได้พิจารณาในงวดวันที่1กันแล้วกันนะครับเนาะผิดถูกบ่ว่ากันนะครับเด้อสำหรับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดนี้ นะครับของชุดใบฟ้านะครับของชุดใบฟ้านะครับเนาะ เพิ่นก็ปล่อยมาแล้วก็เพิ่นก็ ลบคลิปไป <laughs> นะครับแอดก็นำเสนออีกทีนึงนะครับเนาะขออนุญาตนะครับทาง อาจารย์เพิ่นนะครับมาเสนอกับพี่กับน้องนะครับเนาะ อ่ะย้ำอีกทีนึงนะครับเบิ่งอีกทีนึงกันแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์แอดใบฟ้า นะครับจับชุดในที่506 507 416 417นะครับเนาะ2ตัวก็คือ06 07 16 17 08 18นะครับวิ่งไปที่0กับ1นะครับนี่คือแนวทาง เด็ดๆดีๆนะครับบ่ผิดจักเทื่อนะครับบ่ค่อยผิดนะครับมัน3ตัวตัวสิผิดแต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่ผิดนะครับ นี่คือแนวทางของใบฟ้า นะมื้ออื่นอาจจะนำแนวทางของเจคำนวณแม่น มาให้พี่น้องเขาได้พิจารณา มันจะเข้าตัวใดมาตัวใดวันนี้ นะครับเนาะ คือของอาจารย์เพิ่นบ่หรือคือ หลายๆอาจารย์สำนักหลายๆสำนักบ่นะครับก็ คอยรอพิจารณากันแล้วกันนะครับ สำหรับเจ๊คำนวณแม่นเฮาครับ จะนำมาให้พี่ให้น้องมื้ออื่นนะครับ สำหรับเลขท่านนายกทักษิณนะครับ เลขนายกทักษิณหรือว่าเลขสัญจรนะครับ ก็จะตามไปเรื่อยนะครับ ที่จริงได้มาแล้วล่ะนะครับ หาข้อมูลมาเรียบร้อยสำหรับหวยสัญจรก็ได้ วันนี้ที่สระบุรีนะครับ ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ สิสัญจรจังใดหรือจังใดนะครับ สิมีแนวทางตัวเลขของหวยสัญจรบ่งวดนี้นะครับ ก็ติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ใน EP ต่อไปกันแล้วกันนะครับเนาะ เอาย้ำอีกทีนึงนะครับ ของแอดใบฟ้างวดนี้นะครับ สรุปกันอีกทีนึงนะครับ ให้พี่ให้น้องได้พิจารณา หากว่ามีตัวมักตัวน่าสิเป็นไปก็พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ นะครับ 506 507 นะครับ 416 417 06 07 นะครับ 16 17 นะครับ เพิ่นวิ่งมา 0 กับ 1 นะครับ 08 18 นะครับ นี่คือแนวทางของแอดใบฟ้างวดนี้นะครับ ให้พี่ให้น้องได้พิจารณาด้วยครับเด้อ ชื่นชอบก็จัด ขัดใจก็ผ่านนะครับ แนวทางแต่ละแนวทาง ตัวเด็ดตัวดีแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นะครับ ก็คือว่านั่นล่ะ <laughs> เฮาก็จัดไว้นะครับเนาะ อย่างละใบละสอง หรือแล้วแต่ทุนทรัพย์ของพี่ของน้อง เพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าเฮานะครับ เฮาอยากซื้อเฮาก็ซื้อนะครับ ว่าเฮาอยากเสี่ยงโชคก็เสี่ยงโชคได้นะครับ ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้สายเกินไปนะครับ เลขวันนี้สิหลายเลยครับ เพราะว่าเป็นเลขสัญจร เลขนายกทักษิณ เผลอๆเป็นฮอดนายกผู้ใหม่พุ้นก็บ่จัก <laughs> คนที่ 30 นะครับ นายกคนที่ 30 ท่านเศรษฐานะครับ นายกเศรษฐา ทวีสินนะครับ ก็สงสัยอยู่นี่ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันหลายๆนะครับ เพราะว่าก็ยังเลขสัญจรนี่ก็รถจักรรหัสไปรษณีย์ รถผู้ว่า <laughs> โอ้ย หลายอย่างอยู่ดินะครับ ก็บ่เป็นหยังนะ ก็ซอบๆกันไปนะครับ สำหรับเลขนายกทักษิณก็หลายคือกันนะครับ เลขเครื่องบิน เลขอายุ เลขเวลาลงเครื่อง โอ้ย หลายคือกันนะครับเนาะ เดี๋ยวตามกันไปก็แล้วกันนะครับ สำหรับ EP นี้หรือคลิปนี้ ก็เอาไปเพียงเท่านี้นะครับ น้อยพี่เห็นน้องเฮาโชคๆ มันๆ กันสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมิดสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้ แอดลาไปก่อนนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ